ค่าย HYBE ปะทะ Min Hee-jin กลายเป็นศึกใหญ่แห่งวงการเคป๊อปไปแล้วครับ แถมยังเป็นสงครามบริษัทใหญ่อย่าง HYBE และผู้บริหารบริษัทลูกของตัวเองด้วยครับ เมื่อ HYBE บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่แห่งเกาหลีใต้ ส่งทีม audit เข้าตรวจสอบเอกสารและคอมพิวเตอร์ใน ADOR บริษัทลูกของทาง HYBE เองครับ หลังจากสงสัยว่า Min Hee-jin ผู้บริหารสูงสุดของ ADOR และผู้บริหารอีกคนหนึ่งเนี่ยเริ่มจะคิดไม่ซื่อครับที่มีการเอาข้อมูลลับของ HYBE ออกไปเผยแพร่ เพื่อพยายามจะยึดอำนาจเข้าควบคุมค่ายเพลง ADOR โดยหาวิธีกดดันให้ HYBE ขายหุ้นของ ADOR ให้ครับ Min Hee-jin ได้ชื่อว่าเป็นคนปั้นให้ NewJeans กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับต้นๆของเกาหลีใต้อยู่ณขณะนี้ครับ โดย Min Hee-jin ถือหุ้น ADOR อยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในมือของ HYBE ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์อยู่ในมือผู้บริหารอีกหลายๆท่านครับ ซึ่ง HYBE เองเริ่มสงสัยว่า Min Hee-jin พยายามจะแยก ADOR ออกไปเป็นอิสระครับ และพยายามจะดึง NewJeans ไปด้วยครับ Min Hee-jin เคยเป็นผู้บริหารฝ่ายสร้างสรรค์ของ เอส เอ็ม Entertainment นะครับ มีส่วนทำให้ SHINee เอฟ เอ็กซ์ Red Velvet และศิลปินอีกมากมายประสบความสำเร็จมาแล้วครับ และสร้าง NewJeans ด้วยคอนเซปต์ วาย ทู เค ให้เป็นกลุ่มไอดอลที่มีเพลงฟังง่าย มีภาพลักษณ์สดใส จนเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ของ K-POP ขณะนี้ไปเลยครับ โดยมีการแฉนะครับว่าทางส่วนของ Min Hee-jin เนี่ยเริ่มจะไม่พอใจ HYBE มาพักใหญ่ๆแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ Min Hee-jin สงสัยว่า HYBE จงใจปั้นกลุ่มศิลปินเกิร์ลกรุ๊ป ILLIT ขึ้นมาผ่านบริษัทในเครืออีกแห่งหนึ่งด้วยการลอกแบบสไตล์ของ NewJeans ไปครับ ILLIT เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกสาววัยรุ่น ห้า คนครับ อายุตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปี มาพร้อมกับภาพลักษณ์สดใส สไตล์บริสุทธิ์ผมตรงยาวครับ ซึ่งใครๆเห็น ILLIT เนี่ยก็นึกถึง NewJeans ครับ แต่ด้วยความที่มาจากเครือเดียวกันเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงประเด็นดังกล่าวมากนักครับ จนกระทั่งคนปั้น NewJeans อย่าง Min Hee-jin เองออกมาแสดงความไม่พอใจว่าค่ายของตัวเองเนี่ยกำลังขโมยสไตล์ของ NewJeans ไปครับ ทางฝ่ายของ HYBE เองก็เดินหน้าฟ้อง Min Hee-jin ทันทีครับ ด้วยข้อกล่าวหาว่า Min Hee-jin พยายามเดินเกมเพื่อชิงอำนาจปกครองในบริษัท ADOR ไปทั้งๆที่ตัวเองมีหุ้นเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่ง HYBE เองเชื่อว่า Min Hee-jin ได้มีแผนดึงเงินทุนจากแหล่งอื่นๆ และเจรจากับผู้บริหารบางคนของ HYBE เพื่อซื้อหุ้นส่วนที่เหลือ ที่จะทำให้ ADOR ไม่ได้เป็นบริษัทในเครือของ HYBE อีกต่อไปครับ แถมยังมีการปล่อยข้อความสนทนาส่วนตัว และข้อมูลต่างๆ ออกมาทำลายกันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ Min Hee-jin มีที่ปรึกษาเป็นคนส่ง เรื่องที่ Min Hee-jin เอ่ยปากว่า HYBE ขโมยไอเดียหลาย ๆ อย่างของตัวเองไป กระทั่งศิลปินอันดับหนึ่งของค่ายอย่าง บี ที เอส ก็ถูกดึงมาพาดพิงด้วยครับ ความขัดแย้งมาถึงจุดที่แตกหักนะครับ เมื่อ Min Hee-jin ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ปฏิเสธข้อกล่าวหาของ HYBE และยังอธิบายถึงปัญหาต่าง ๆ อย่างละเอียดยิบครับ โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่ว่า HYBE เป็นฝ่ายทรยศหักหลังใช้งานอย่างเต็มที่ และพยายามเขี่ยเธอทิ้งออกจากบริษัทครับ Min Hee-jin กล่าวหาว่า HYBE พยายามจงใจขัดขวางการโปรโมทของ NewJeans ด้วยการเดบิวต์ LE SSERAFIM ตัดหน้า ทั้งๆที่เคยมีสัญญาว่า NewJeans จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของ HYBE ครับ หลังจากแถลงข่าวใหญ่ของ Min Hee-jin นะครับ ฝ่ายของ HYBE เองก็ได้ออกมาโต้กลับอีกรอบครับ บอกว่าข้อมูลต่างๆ ห่างไกลจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมากๆ หลายๆ เรื่องเป็นแค่การหยิบยกเอาเหตุการณ์ต่างๆ มาพูดให้เกินจริง ผสมกับไทม์ไลน์ต่างๆ จนมั่วครับ
Sweet like bubblegum.
Fancy like rainbow. 더 높이 올려줘.
โดยปัญหาทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนหน้าแผนการคัมแบ็กของ NewJeans เพียงไม่กี่วันครับ ซึ่งสุดท้ายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ยืนยันว่า NewJeans จะคัมแบ็กตามกำหนดเหมือนเดิมครับ โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งตอนนี้สมาชิกของ NewJeans กลายเป็นตัวกลางของความขัดแย้งของกลุ่มผู้บริหารของ สอง บริษัทไปเรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดมีข่าวว่า HYBE พยายามติดต่อผู้ปกครองของสมาชิกในวง พร้อมๆ กับมีข่าวลือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของ NewJeans ไม่ยอมรับโทรศัพท์จากทาง HYBE ด้วยครับ การปะทะกันของ HYBE และ Min Hee-jin เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะครับในวงการ K-POP ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าปัญหาดังกล่าวจะจบลงตรงไหน ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วก็ทางรายการ Ur Music Gossip จะหยิบมาอัปเดตมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนครับ
저기 멀리 높이 있는 풍선.